สวัสดีครับ พบกับผมครูเด่นหาเลิศนะครับ ในนามของสมาคมศิลปะเพื่อเยาวชนนะครับ คลิปนี้จะเป็นการเรียนการสอนหุ่นละครเล็กเบื้องต้นนะครับ แต่ก่อนอื่นนั้น ที่เราจะได้เรียนการเชิดหุ่น เราจะทำพิธีการไหว้ครูก่อนนะครับ เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับตัวเอง และนั่งสมาธิ เพื่อให้บารมีกับครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้วิชาของเรามานะครับ เริ่มต้นอันดับแรกด้วยการนั่งสมาธิครับ ให้เด็กๆทำขาซ้ายทับขาขวา ขาขวาทับขาซ้ายนะครับ หรือการนั่งขัดสมาธิมือซ้ายทับมือขวานะครับ ตัวตรง หลับตาครับ กำหนดลมหายใจเข้าออกครับ การกำหนดลมหายใจเข้าออกจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการแสดง หากเราเร่งการกำหนดลมหายใจแล้วจะทำให้เราเหนื่อยเร็ว แต่ถ้าเรากำหนดลมหายใจให้พอดีจะทำให้เราทำการแสดงได้อย่างต่อเนื่องครับ ครับเมื่อนั่งสมาธิผ่านไปแล้ว10 นาทีนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการสวดไหว้ครูครับ ด้วยการกลับมานั่งพับเพียบ ลงมือครับ ตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง
อิมัง
อัคคีพาหุง
อัคคีพาหุง
บุปผัง
บุปผัง
อหังวันทา
อหังวันทา
ครูอาจาริยัง
ครูอาจาริยัง
สัพพะสายัง
สัพพะสายัง
วินาศสันติ
วินาศสันติ
สิทธิกาละ
สิทธิการะ
อปรปชา
อปรปชา
อิมัสสมิง
อิมัสสมิง
ภวันตุเม
ภวันตุเม
หริโอม
หริโอม
สีคณะ
สีคณะ
ปัตเยนะมะ
ปัตเยนะมะ
โอมคณะบดี
โอมคณบดี
เทวาเสวา
เทวาเสวา
พิคเนศวรอาจาริยัง
พิคเนศวรอาจาริยัง
ทีคายะ
ทีคายะ
สุขายะจะ
สุขายะจะ
เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะทำการแผ่เมตตานะครับ สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
อเวลาโหนตุ
อเวลาโหนตุ
อนิคาโหนตุ
อนิคาโหนตุ
อภยาปชาโหนตุ
อภยาปชาโหนตุ
สุขีอัตนังปริหารันตุ
สุขีอัตนังปริหารันตุ
ในคลิปนี้ก็จะเป็นการสอนการฝึกจับ3คนหลังจากที่เราฝึก การวางเท้าการใช้มือฝึกไปหลายๆขั้นตอนแล้วนะครับครั้งนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่อง การฝึกการวางเท้าแต่ฝึกวางเท้าแบบจับ3คนนะครับเพื่อจะทำเสมือนจริงในการเชิดหุ่นครับผม ผู้เชิดคนที่หนึ่งนะครับเราก็จะจับเรียงอย่างนี้นะครับผู้เชิดคนที่หนึ่งก็จะทำสมมุติเสมือนจริงเหมือนจับตัวกลางนะครับก็คือจะยกมือขวา และบังคับมือซ้ายนะครับมือซ้ายนะครับจับลอกนะครับ ผู้เชิดคนที่สองนะครับ ก็จะทำหน้าที่ จับที่เท้าของหุ่นนะครับ ผู้เชิดคนที่สามก็จะทำหน้าที่จับที่มือขวาของหุ่นนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะเริ่มขยับพร้อมกันทั้ง3คนนะครับเพื่อให้ตรงกับจังหวะและท่าทางที่ถูกต้องนะครับ เริ่มต้นจากการก้าววางสี่ทิศนะครับ เชิญครับก้าวไปข้างหน้าครับ โดยเราจะทำท่าถือหุ่นไปด้วยนะครับก้าวและวางพร้อมกันนี่ครับการก้าววางสี่ทิศก้าวไปข้างหน้านะครับต่อไปการก้าวไปข้างหลังครับ ก้าวไปข้างหลังครับ ต่อไปก้าวมาทางซ้ายครับ ครับเห็นไหมครับ ก้าวไปทางขวาครับ ครับเด็กๆเห็นไหมครับเมื่อจับหุ่นแล้ว3คนต้องเรียง อย่างไรและเอื้อให้กันอย่างไรนะครับซึ่งจะไม่สามารถไปได้ทีเดียวเหมือนตัวคนเดียวนะครับเราต้องเอื้อให้กับทั้ง3คนด้วยนะครับทำซ้ำอีกครั้งนะครับก้าวไปข้างหน้าครับ ก้าวไปข้างหลังครับ ซ้ายครับ และขวาครับ ครับฝึกซ้ำๆอย่างนี้นะครับประมาณ100ครั้งเหมือนกันนะครับฝึกให้จังหวะได้รู้ว่าได้วางเรียงขาอย่างไรถูกต้องนะครับการก้าววางจังหวะอย่างไรถูกต้องและเอื้อให้กันอย่างไรถูกต้องนะครับ เมื่อทำฝึก การก้าวเท้าสี่ทิศแล้วต่อไปก็มาฝึกเหมือนกันครับที่เราฝึกเดี่ยวนะครับต่อไปเราก็จะมาฝึกการก้าววางครับผม ก้าววางมาด้านซ้ายครับต่อไปครับ พร้อมกันนะครับ เด็กๆก็จะเห็นถึงความงามของการเชิดหุ่นนะครับที่ขามือและองศาของศีรษะนะครับทั้ง3คน ไม่ใช่เฉพาะศีรษะอย่างเดียวนะครับถ้าเจาะรายละเอียดจริงๆแม้ทั้งองศาของสายตาก็จะเป็นองศาเดียวกันนะครับ นี่คือท่าที่ถูกต้องนะครับ ต่อไปพบการก้าววางเป็นขวาครับ ครับ สามอีกครั้งนะครับก้าววางมาทางซ้ายครับ ก้าววางไปทางขวาครับ ครับผมฝึกอย่างนี้เช่นกันนะครับเป็น1เซตนะครับ1เซตก็ ซ้ายขวา1เซตก็ฝึกประมาณ100เซตนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการ ปะวางยกกระโดดครับผมปะก้าววางและยกกระโดดครับ ครับ ครับหลังจากที่เราฝึกก้าววางด้านซ้ายและด้านขวาฝึกเป็น100เซตแล้วนะครับต่อไปนะครับจะเป็นการฝึกปะก้าววางและยกกระโดดนะครับ ทั้ง3คนต้องทำพร้อมๆกันนะครับ ใช่ครับ สังเกตเช่นกันนะครับถ้าทำ3คนจะยากกว่าทำ1คนนะครับเพราะต้องเอื้อให้แก่กันนะครับ ต่อไปด้านเสี้ยวครับ หมดครับ นะครับ3คนจะทำต้องทำพร้อมๆกันนะครับ สาเหตุที่เราให้ทำคนเดียวรำคนเดียวให้คล่องก่อนเพื่อจะได้ไม่ต้องถ่วงกันนะครับระหว่าง3คนและถ้าได้เรียงพร้อมๆกันนะครับ ครับผมนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการฝึกเก็บก้าววางนะครับ ไปครับเก็บก้าววางด้านซ้ายครับ เก็บครับ ซอยเท้าเก็บหรือซอยเท้านะครับซอยเท้านะครับและก้าววางด้านซ้ายครับ เห็นสังเกตไหมครับว่า ระหว่างที่เขาซอยเท้าระหว่างที่หุ่นซอยเท้านะครับมือจะกล่อมหน้าไปด้วย มือกล่อมหน้าไปด้วยนะครับเพื่อให้หุ่นนั้นเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับหุ่นจะได้ไม่ต้องตัวแข็งนะครับไปด้านขวาครับ ซอยเท้าครับ ซอยเท้าระหว่างด้านขวานะครับคนเชิด ตัวกลางนะครับหน้าจะต้องไปด้วยนะครับมือต้องบังคับไปด้วยนะครับเพื่อให้ หุ่นรู้สึกมีชีวิตขึ้นมานะครับผมวางครับ ครับผมจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมแล้วก็ ขอเพียงแค่นี้ครับผมเด็กๆก็จะได้ไปฝึกกันฝึกให้คล่องนะครับฝึกให้ชำนาญนะครับตั้งใจทำให้ดีนะครับเชิดหุ่นนั้นไม่ยากเลยนะครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สร้างจากจินตนาการงานมนุษย์ ศิลป์เส้นสุดดุจเทวามารังสรรค์ ทอฝีมือคือปราชญ์วิราชอนันต์ สอโพธิจะมาปันศาสตร์เส้นชัย
สวัสดีค่ะ ช่วง สร้างศิลป์ทอ โดย ส.โพธิ
สร้างศิลป์ทอโดยส.โพธิ ผมครูโคก สถาพรโพธิครับผมกับน้องนางวิสัชนา อ้าว แล้วใครมานอนตรงนี้เนี่ยไปหมดเรี่ยวหมดแรงมาจากไหนเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรกันวะเนี่ยโอ้ยครูโคกครับโอ้ขอโทษทีครับขอโทษทีครับ
ตื่นเถอะตื่นเถอะพี่
ผมนี่เพิ่งกลับมาครับผม นี่ผมไปรบกับยักษ์มา นู่นไปสู้มานะครับโอ้หมดเรี่ยวหมดแรงนะครับไม่ไหวได้ปวดเนื้อปวดตัวหมดแล้วครับเนี่ย
แล้วไปทำอะไรมาเสื้อผ้าอะไรยับเยินหมดเลยตาขาด
ก็เนี่ยแหละครับมารอปรึกษาครูโคกเนี่ยแหละครับเสื้อผ้าขาดหลุดลุ่ยหมดแล้วครับ ผมอยากทราบว่าผมสามารถเปลี่ยนได้เลยหรือเปล่าครับ
ครับผมเดี๋ยวจะตอบที่เป็นข้อๆนะครับที่ วานอนนะครับ และก็จะตอบไปพร้อมกับเด็กๆนะครับผม เสื้อผ้าหลังจากที่เราแสดงหรือว่าโชว์นะครับมันต้องมีเรื่องการชำรุดฉีกขาดต่างๆนะครับ ดังนั้นวิธีที่เราทำก็คือก่อนที่เราจะ ปรับเปลี่ยนหรือซ่อมบำรุงนะครับเราต้องมีการบันทึกข้อมูลผ่านการถ่ายรูปหรือการสเก็ตต่างๆนะครับเพื่อที่จะนำไป สร้างใหม่นะครับโดยเราอิง การเลือกคู่สีนะครับเพื่อที่จะช่วยขับเน้นตัวหุ่นนี้ให้โดดเด่น อย่างสมมติเราเบื่อในโทนสีนี้แล้วเราสามารถใช้ทฤษฎีสีมาช่วยในการทำในงานไทยๆของเราได้นะครับเช่น เชิงไหวชายแคงหลังจากเราเบื่อสีแดงแล้วเราอาจจะเป็นโทนสีอื่นได้ไหมสามารถทำได้ เช่นอาจจะเป็นสีเขียว แต่ว่า ผ้าถุงเนี่ยเราต้องใช้สีคู่ตรงข้ามนะครับให้อ่อนลงกว่านะครับอย่าให้มันมีการแข่งกันหรือว่า โดดเด่นกว่ากันมันจะทำให้ว่าการแยกของ วัสดุที่อยู่ในตัวหุ่นที่วานอนเนี่ยจะไม่โดดเด่นครับผม
เห็นข้อมูลจากครูโค้กแล้ว ก็ฝึกเรียงวางสีต่างๆดูนะคะ เพื่อการนำไปใช้ที่ถูกต้องตามหลักการที่ครูโค้กได้กล่าวไว้ หากยังไม่เข้าใจเปิดดูซ้ำๆนะคะ เพื่อความถูกต้องจะได้เป็นนักเชิดหุ่นที่ดีได้ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
ะ
บบ๊ายบาย